เอา ลุยงานกันต่อครับ หลังจาก พัก กินข้าวเที่ยงครับ โอ้ยอิ่ม วันนี้แดดร้อนจัดเลยครับวันนี้ แดดร้อนจัดเลย เติมน้ำมันเจ้าส้มลายก่อน โอ้ วันนี้ก็สต็อกตรงนี้ ไปหนึ่งที่ครับครึ่งวัน ล่อไป110เที่ยวแล้ว นี่ สุดจัดเลย ดูเขาเชื่อมเป็นแต่อยู่ปะ
อยู่
ฮะ
อยู่โดนกิ่งไม้ก็หักคือเขา
โอ้ เชื่อมเป๊ะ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 ไหม เหลือเยอะไหมน้ำมัน โอ้ เหลือไม่เยอะเด้ มาเยอะอย่างดิน เฮ้ยตอนนั้นทำไมเหมือนแห้งแท้
แห้งมันไม่ค่อยเปียกเท่าไหร่
นี่ แห้งสวยเลยเนาะ โอ้ แจ๋วเลย วันนี้จานชูตักเร็วมากเลยครับโอ้
ดีเลย
ฮะ
คึกคึก
ดีดบ่
ดี
เมื่อวานผมโยนทันวันนี้โยนเกือบไม่ทันอ่ะ โอ้
ไม่มันจ่อๆด้วยเลยเนาะมันขยับออกมาเรื่อยขยับออกมาเรื่อย
โอ้มันใกล้เนาะ
ครับ
มันขยับมาใกล้แล้ว เดี๋ยวตอนเย็นค่อยปอกดนดินถนนไปเทโน่นนี่ ผู้พัน โอ้ผู้พัน ผู้พันเหลา รถคันนี้น้ำมันประหยัดน้ำมันมากเลยอ่ะ
ประหยัด
เกยังเต็มถังอยู่ตั้งแต่เมื่อวานเลยอ่ะ ไม่ลดเลย ยังประหยัดอ่ะ
ถังมันใหญ่หรือเปล่า
เกมเสียหรือเปล่า ไม่ยอมลดเลยอ่ะ เห็นไหม ถ้ามันเต็มตัวนั้นมันจะลอยมาเลย
ไม่ลอย
ไม่ลอยวะ
พอแล้วพี่น้องลง
อ๋อ <laughs>
ดูด
ไม่ขึ้นเลยดูดิ ถึงครึ่งไหม ถึงครึ่งไหม ฮะ ถึงบ่
ลูกลอยเตะลูกลอยเกพอดีเลย
นี่ แสดงว่าเกินครึ่งหนึ่งนะ
ประมาณ
เมื่อวานเติมเกือบเต็มถังครับ โอ้ วันนี้เมื่อเช้าใส่เท่าไหร่ 7,000 เนาะ
ทางนี้แหละ
7,000 คันนู้นน่าจะได้เยอะกว่าใช่ไหม เมื่อกี้
คันนู้น150 ลิตรอ่ะ
บอก
นับเลย
หมอตาลวันนี้จอดนอนไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ไม่ไหวอยากซื้อ
<laughs> แกบอกว่าขับไปง่วงนอนครับ เกือบตกทางแล้วก็เลยจอดนอนก่อน ไป เดี๋ยวเราเอารถไถมาลูบทางนั่นเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวจะเข้าเททางนี้ เปลี่ยนที่เทใหม่ไปเรื่อยครับ มา ลุย ข่าวว่าพายุจะมาอีกแล้ว โอ้อย่าเพิ่งมาเถอะ วิ่งได้2 วันเองได้สัก 4-5 วัน ดีหน่อย ไปไปไป มืดมาแล้วมืดมาแล้วไปเชบอยไป เอาพะยัย ร้านไหนเนี่ยจะเข้าไหม <laughs> วันนี้แดดร้อนจริงๆครับความร้อนขึ้นเลยอะ ขับเพลินๆนี่ลืมดูความร้อนแบบ ต้องฟรีเครื่องรอสักหน่อยนะครับ เพราะว่าแดดมันร้อนจัดครับ แต่ถ้ารถรุ่นใหม่ทุกวันเนี่ยหายห่วงเลยความร้อน ถ้ารถรุ่นเก่าๆก็ ต้องดูระบบความร้อนดีๆหน่อยนะครับดูระบบหม้อน้ำ หม้อน้ำก็ต้องขยันดูแลนะครับ ต้องขยันเป ป่าลมครับ เป่าฝุ่น รอดแล้วเนาะวันนี้ มาเราต้อง เลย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  โอ้ โอ้ย ฝาท้ายไม่งับอีกแล้วปากนกแก้ว ดึบ เนี่ย รถพี่เด่นลงไม่ค่อยดีไหมเด่นดูอะ เป็นว่ามันยกดำได้น้อยหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ เอา ไอหมอตาลมาเทสุดท้าย เดี๋ยวผมจะไปโยนที่อื่นแล้ว ขับดีมากเลยครับ ZX 200-1 control นิ่ม บอกเลยว่าเป็นรถที่แบบ ใช้ดีครับ ราคาก็ไม่แรงด้วยครับ ราคาจะ สู้โกเบไม่ได้ครับโกเบจะราคาจะดีกว่า รถไมคโครในทุกค่ายเลย ไม่มีใครสู้โกเบได้เลยรถตลาดจริงๆเลยครับ ซื้อง่ายขายคล่องจริงๆเลยโกเบ อันดับ2ก็โคมัสุ อันดับ3แคท ฮิตาชิต้องให้อันดับ4นะ แต่ฮิตาชิขับดีนะครับ control อะไรนิ่มนะครับ ความแรงก็แรงอยู่นะครับ แรงพอๆแคทเลยอ่ะ อีก โอ้ หมอตาลครับ ยกดำแต่ละทีนี่ ปุ้งกีไปอยู่ใกล้เอาหนีเกือบไม่ทันอ่ะ เวลายกดำเนี่ยเหยียบคันเร่งแบบจวดเลย อ๋อไม่ลงไม่ลง โอ้ยดินเละเลยเนาะ เละมากเลยครับ โอเค เอาไว้ที่นี่ก่อน เดี๋ยวเราไปโยนที่อื่นก่อนครับ อันนี้ต้องปัดปาดไว้หน่อยครับ เผื่อฝนมามันจะได้ไม่อมน้ำ อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ลาทุกท่านเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ